สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆในช่อง YouTube แล้วก็ Facebook นะ วันนี้ช่างพิมพ์ร้านม่านสวย SP นะคะ จะมารีวิวม่านพับเนาะ ม่านพับที่เราเห็นทั่วๆไปนะคะ ก็แต่ละช่างก็จะเย็บไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละร้านก็จะสั่งงานไม่เหมือนกันนะ เอานี้เอามาตรฐานของพิมพ์แล้วกันเนาะนะคะ ม่านพับนะเราจะเห็นที่เป็นพับชั้นสวยงามแบบนี้นะคะ เป็นพับลดหลั่นกันมาอย่างสวยงาม วิธีการเลือกผ้าทำม่านพับเนี่ยเราต้องเลือกผ้าที่ดีและมีน้ำหนักนะ ผ้าเงาเงาผ้ามันๆเนี่ยเราเลี่ยงไปเลย เพราะว่าผ้ามันจะเป็นคลื่นเป็นเงา มันจะไม่สวยมันจะย่น แต่มันก็มีวิธีเย็บอยู่เลยค่ะไม่ให้ย่นเนาะ อันนี้ต้องไปมาเรียนเพิ่มนะคะ วันนี้นะพิมพ์จะมาสอนนะว่าม่านพับเนี่ยนะ วิธีเก็บชั้นม่านพับเก็บยังไงบางถ้าบางคนไม่เข้าใจเก็บยังไงม่านพับนะ อย่างบางร้านนะคะเขาก็สั่งเก็บ 35 40 45 นะ แต่เราเป็นช่างที่ขายเองนะคะ อย่างเช่นวงกบปลายกระทุ้งแบบนี้ จากพื้นขึ้นไปหาวงกบ2เมตร จากวงกบบนขึ้นไปหาฝ้า เอา 55 เซน 60 เซนแล้วแต่ความสวยงามนะ เก็บมาตรฐานนะคะ จะอยู่ที่เก็บมาตรฐานเนี่ยจะอยู่ที่ของพิมพ์เอาของพิมพ์แล้วกันนะ มาตรฐานของพิมพ์จะอยู่ที่ 35 เซน 40 เซน 40 เซนเนี่ยเก็บความสูงตั้งแต่2เมตร50 2 60พิมพ์ว่าสวยนะ แต่ทั้งหนึ่งทั้งหนึ่งแล้วเวลาเราขายงานนะคะ เราเป็นเจ้าของร้านเอง เราไปเย็บเอง เราจะต้องรู้จักทางหนีทีไล่ อย่างเช่น ฝ้าเนี่ยสูง2เมตร60จากวงกบล่างขึ้นมาหาวงกบบนเท่าไรจะเก็บกี่เซน อันเนี้ยเราไปเรียนรู้ตามประสบการณ์นะ เราหัดทำเลย อันไหนเราไม่เข้าใจเราหัดทำลองผิดลองถูกแล้วเราจะเข้าใจด้วยตัวเราเอง มันจะกระจ่างเลยอ๋อมันเก็บขนาดนี้ แต่วันนี้นะ เราจะเห็นม่านพับที่เก็บสวยๆแบบนี้ใช่ไหมนะคะ เราจะมาดูม่านพับที่ม่านพับเนี่ยจะมีเก็บระยะที่ไม่เท่ากัน ระยะ2เซน3เซน4เซนไล่5พับไล่ไป ระยะ1เซน2เซน3เซน4เซนเก็บ5พับไล่ไป อันนี้คือระยะแบบที่ไม่เท่ากัน อันนี้แล้วแต่การดีไซน์นะ หรือเป็นระยะที่เท่ากัน ระยะที่เท่ากันก็คือ1เซน1เซน1เซนหรือจะพับเท่ากันก็ได้เวลาผ้าเนี่ยมันกอมันเก็บขึ้นไปเนี่ยมันกองรวมกัน อันนั้นมันไม่สวย อันนั้นคือม่านญี่ปุ่นนะเนาะ เดี๋ยวเย็บบ่อยๆแล้วก็หัดดู YouTube หัดดูใน Google ก็จะเห็นม่านพับแบบต่างๆนะ แต่วันนี้นะม่านพับตัวนี้นะที่พิมพ์จะมารีวิวนะคะ พื้นที่น้อยนะ เก็บน้อยหมายความว่า เขาสั่งให้เราเก็บ 20 เซนลูกค้าอยากให้เก็บน้อยเพราะว่าพื้นที่มันสูง 120อ่ะ หรือลูกค้าไม่สั่งแต่เราต้องคิด ความน่าจะเป็นว่าอ๋อมันต้องเก็บขนาดนี้นะถึงจะสวยใช่ไหมแต่อันเนี้ยพิมพ์อ่ะ ความสูง1.20 เมตรแต่เราจะเก็บยังไงไม่ให้มันบังกระจก เพราะว่ามันเป็นกระจกที่แบบว่าสวย เราไม่อยากให้ดึงมันเพื่อพับเข้าไปปุ๊บให้มันบังกระจกน้อยที่สุดเนี่ยใช้เทคนิคนี้นะ ระยะห่างนะคะของชั้นจะอยู่ที่2เซนถึง2เซนครึ่งนะ วิธีนี้เราจะไม่ค่อยเห็นเลยนะ ส่วนใหญ่ช่างก็จะไม่ค่อยทำแต่ว่าถ้าเราเย็บม่านพับมา นานๆชำนาญแล้วนะเราจะเข้าใจวิธีนี้ หรืออาจจะเคยเห็นที่อื่นก็ได้ แต่วันนี้มาดูของช่างพิมพ์ก่อนนะคะ วิธีนี้นะคะเราจะเก็บให้น้อยที่สุดนะ เก็บให้น้อยที่สุดชั้นพับเท่ากัน แต่เราจะเก็บยังไงให้สวยนะ วิธีการเก็บนะคะเนี่ยเราจะเห็นม่านพับมันก็จะเป็นชั้นลดหลั่นใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย ได้3พับเหมือนกันเห็นไหมเป็นชั้นลดหลั่นแบบนี้เนี่ยคือได้3พับคือมาตรฐานคือแบบนี้เลย3พับแบบนี้นะ แต่เก็บให้น้อยกว่า20เซนอันนี้นะเก็บแล้วนะนะคะ อันนี้พิมพ์เก็บแล้วนะ21เซนเผื่อหัวแปะ1เซนคือเก็บให้น้อยที่สุดนะ แล้วก็สวยด้วย เก็บให้น้อยแล้วก็สวย มีเก็บให้เยอะแล้วก็สวย เก็บให้เยอะแล้วก็ไม่สวย แต่วันนี้เราเก็บให้น้อยแต่สวย จะไม่ค่อยเห็นที่ไหนทำเลย เพราะว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องทำแต่ว่าให้รู้ว่าอ๋อทำแบบนี้นะคะ เนี่ยเราเห็นนะคะเนี่ยเราเก็บเห็นไหมคะเนี่ยก็ได้3ทบเนี่ยเราจะไม่เห็นพับข้างล่างเลยนะเนี่ย มันอยู่ด้านหลังนะคะเนี่ยเรามาแอบไว้เนี่ยค่ะเรามาแอบเอาไว้ให้อยู่ด้านหลัง เวลาผ้าน่ะ ตั้งเชือก ขึ้นไปเนี่ยเราจะมองเห็นเป็นชั้นของม่านพับนะเดี๋ยวเสร็จแล้วจะอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวตั้งเชือกแล้วจะอยู่ตรงนี้คือมันจะเหมือนม่านพับปกติที่เราเห็นทั่วไปเลยแต่เราเก็บชั้นให้เล็กลงเพื่อที่เวลาเราดึงผ้าขึ้นไปนะคะชั้นม่านเราก็จะสวยเหมือนมาตรฐานที่เราเห็นเลยแต่ว่าเราเก็บชั้นให้น้อยลงอันนี้นะ ดูพิมพ์ดูวิดีโอนี้บันทึกไว้เลยเอาไว้ไปหัดทำสำหรับเวลาลูกค้าสั่งว่าเก็บให้น้อยที่สุดทำยังไงนะคะเนี่ยนะคะเนี่ย ก็คือ3ชั้นเหมือนกันทุกอย่าง3ชั้นหมดนะคะ ไม่ได้ต่างอะไรกับที่เราเย็บแต่เพียงแค่ว่าเราเก็บให้น้อยลงนะคะมันก็เขาก็จะอยู่ด้านหลังนะคะนี่เห็นไหมชั้นนี้เขาอยู่ด้านหลังนี่ค่ะชั้นนี้คือสิ่งที่สำคัญปกติชั้นเนี้ยนะคะเขาจะต้องห้อยลงมานะ ห้อยลงมาให้เป็น4ใช่ไหมนะคะแบบนี้แต่ว่า เขาอะคือพื้นที่มันไม่สูงอะแต่เราอยากเก็บให้มันแบบ ให้ไม่เกะกะ ประตูหรือหน้าต่างเราก็เอาแอบเขาไว้ข้างหลังนี่ สวยเหมือนกันไม่ได้ต่างกันเลยเห็นไหมคะนี่ตั้งเชือกแล้วจะเป็นอย่างนี้นะคะวิธีการทำนะขั้นตอนนี้นะพิมพ์จะไม่บอกนะว่าทำยังไงแต่พิมพ์จะดูว่าเย็บเสร็จแล้วนะคะตั้งเชือกเสร็จแล้วเป็นยังไงนะคะวันนี้นะอย่าลืมนะเทคนิควิธีทำม่านพับแบบแปลกๆแบบไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนก็คือวิธีการเก็บม่านพับอย่างไรให้สวยวิธีการเลือกใช้ผ้าวิธีการเก็บชั้นพับวิธีการทำพับม่านนะคะเสร็จเรียบร้อยนะวันนี้นะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้นะช่างพิมพ์ร้านม่านสวย SP นะคะพิมพ์ไม่ได้รับเย็บม่านพับนะคะพิมพ์เย็บแต่งงานในร้านเนาะต้องขอบคุณนะคะพี่ๆและเพื่อนๆเนาะที่แบบถามพิมพ์มาว่าคุณพิมพ์รับเย็บม่านพับไหมรับเย็บม่านไหมพิมพ์ไม่ได้รับนะคะพิมพ์เย็บแต่งงานในร้านเนาะนะคะยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้นะคะช่างพิมพ์ร้านม่านสวย SP เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีนะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย